อันนี้ก็เป็นดอกกระเทียมทุกคนนี่ กระเทียมออกดอกเบิดแล้วเนาะ กระเทียมออกดอกเบิดแล้วทุกคนมันเก็บกินบ่ได้แล้วเนาะเดี๋ยวจะให้ดูแค่ดอกกระเทียมเนาะทุกคน สวัสดีค่ะทุกคน เดี๋ยววันนี้ยายมินจะพามาเก็บผักเนาะวันนี้มีผักซีลอมยายมินว่าจะมาเอาผักซีลอมไปแกงอ่อมทุกคนแล้วก็ จะมาเก็บอ่า ผักบุ้งป่าน้ำทุกคนเขานี่มันจะมีผักซีลอมผักบุ้งป่าแล้วก็จะไปเก็บตอนนี้กระเทียมมันเก็บบ่ได้แล้วทุกคนป่านี่มันขึ้นดอกเบิดแล้วเนาะ เอ่อผักซีลอมขึ้นเต็มเลยทุกคนยายมินก็จะเก็บยอดอ่อนๆสมนี่แถวนี้เต็มเลยนี่ผักซีลอมทุกคนนี่ หอม <laughs> เดี๋ยวเก็บไปเอ่อไว้กินกับน้ำพริกเนาะทุกคนตำน้ำพริกขึ้นเนาะแล้วก็ไปกินกับแล้วก็จะเอาไปใส่แกงอ่อมน้ำเนาะเอาไปผสมกันหลายๆอย่าง วันนี้ยายมินก็จะเก็บผักบุ้งป่าแล้วก็เก็บผักซีล้อมแล้วก็จะไปเอาใบเอ่อกระเทียมโทนอีกทุกคนจะพาไปเก็บกระเทียมโทนแถวนี้ก็มีเนาะ ตอนนี้ ยายมินกะวันนี้มาคนเดียวทุกคนลุงโทมัสก็ทำงานเนาะอากาศวันนี้ค่อยดีหน่อยนึง ทุกวันก็ออกจากบ้านบ่ได้ฝนมันตกเนาะ หน้านี่ฝนตกฝนตกคัก เราวันนี้เพิ่งขึ้นเขาได้เนาะก็เลยก็เลยขึ้นมาเดินหาเก็บผักไปกินทุกคนเอาไปแกงอ่อมกินเนาะ ไปทุกคนไปเก็บน้ำกันไปดูไปลุ้นกันทุกคนว่าเราจะได้ผักอะไรเด้งเนาะไปไปดูกันทุกคน นี่ทุกคนยอดผักชีล้อมอ่อนๆ นี่ ยอดอ่อนๆเนาะทุกคนนี่ นี่ทุกคน อันนี้ก็เป็นดอกแล้วทุกคนนี่ แล้วก็อีกเก็บเอาแต่ซอดอกดอกอ่อนๆเนาะทุกคนนี่กำลังเป็นดอกขึ้นนี่ งามๆทั้งนั้นเลยทุกคนนี่ นี่ทุกคน ถ้ามันอบอวบต้นใหญ่ๆเนาะ นี่ทุกคน นี่ ยอดอ่อน นี่ ป่านี่งามคักทุกคน นี่ นี่ ซ้อดอกกำลังขึ้นนอนเต็มเลยทุกคนเลยนุ่น นี่ กำลังขึ้นดอก นี่ทุกคน ซ้อดอกมันนี่ แซ่บๆ ผักซีล้อมเก็บกินได้เด้อทุกคนเลย นี่ซ้อดอกมันจะเป็นแบบนี้ทุกคน นี่ งามคักทุกคนนุ่น ต้นใหญ่คัก เขาเขาลูกนี่อุดมสมบูรณ์คักทุกคนเลยนุ่น นุ่นซ้อดอก นุ่น ผักซีล้อม อุ้ยหลายคักทุกคนเลย อืม ยอดอ่อนๆก็แซ่บ นุ่น นี่ทุกคน ซ้อดอก นู่น ปลา อุ้ยหลายงามคัก นี่คือต้นผักบุ้งทุกคนนี่ มันยาวแล้วเนาะ เราก็ยิบเก็บเอาดอกทุกคน แต่มันมันก็กินได้อยู่ทุกคนนี่ เป็นสวนอยู่นี่ทุกคน ป่าผักบุ้ง อืม กำลังงามตอนนี้ฝนตกลงมาเนาะทุกคน กระเทียมก็เป็นดอกเบิดแล้วนี่ นี่ต้นผักบุ้งทุกคน สูงแล้วทุกคน แต่เราอยู่บ่เก็บเอาตรงนี้เราไปเก็บเอาตรงอื่น ทุกคนป่าที่เราเคยมาเก็บเนาะผักบุ้งทุกคน ตอนนี้มันต้นใหญ่ขึ้นเนาะผ่านไปแค่ อาทิตย์กว่าๆ แต่ฝนมันตกหนักเลยทุกคนเราผักบุ้งมันยืดไว้คักแท้ต้นใหญ่ๆทั้งนั้นเลย ทุกคนลมแรงคักคือจะอยู่บ่ได้ดอก เราก็จะเก็บได้แค่นานี่เนาะออกไปไหนก็ต้องเฝ้ากลับบ้านทุกคนเพราะว่าลมมันแรงคักได้ยินเสียงยายมิ่นหมอทุกคนแล้วเสียงลมก็แรงคัก คนก็เริ่มเดินกลับบ้านเรายายมิ่นก็จะย่านทุกคนนี่ ยายมิ่นก็เก็บผักล้อมได้นี่ทุกคนอย่าไปแกงอ่อมเนาะนี่ผักล้อมเราทุกคน แล้วนี่ผักบุ้งกับพอแกงทุกคนนี่หลายคักผักบุ้งก็ได้แต่ว่ายายมินที่เฝ้ากลับบ้านก่อนทุกคนคลิปนี้ก็ขอลาแค่นี้เนาะทุกคนฝนเริ่มตกลงมาแล้วทุกคนคือจิตากฝนกลับบ้านอีกแต่ว่าอยู่บ่ไกลดอกเขานี่มันใกล้บ้านยายมินเนาะทุกคนลากันแค่นี้เนาะทุกคนบ๊ายบายเด้อทุกคน ยายมินที่เฝ้าวิ่งกลับบ้านก่อนลมแรงคัก โอ้ยเป็นตาย่านคักทุกคนเลย ไปแล้วทุกคนบ๊ายบายที่เฝ้าวิ่งกลับบ้านฝนฝนเริ่มลงเม็ดแล้ว ทุกคนยายมินเฝ้าเดินกลับบ้านเนาะทุกคนเลย ฝนตก ผักเราก็ได้อยู่นี่ ผักซีล้อมก็ได้ทุกคนนี่ ลมกระแรง เฮ้ย คนเขาก็วิ่งกลับบ้านยายมินกับย่านทุกคนเลย ลมแรงคักเดี๋ยวยายมินจะให้ดูลมเด้อ โอ้ย ทุกคนเอ้ยฝนตกแดดออกดูดู นู่น ฝนตกแดดออกทุกคน เดินกลับบ้านน้ำกันทุกคนนี่ลงเขานี่ลงลงทางนี่ แต่ยายมินจะให้ดูยายมินก็จะลงเขาไปแบบนี้ทุกคนนี่ มองเห็นบอนที่เป็นมืดๆดึง แล้วลงไปน้ำกัน ตกก็ตกน้ำกันเด้อทุกคนเลย <laughs> ตกบันได โอ้ย ฝนตกแดดออกมันคือยี่ตกบนนานดอกเนาะทุกคน <laughs> เดินลง บ้านอยู่บ่ไกลหรอกทุกคน ลงมานี่ลงมาจากเขานี่ก็ก็คิดถึงบ้าน นี่ทางที่เราเดินลงมาทุกคนบนเขา นี่ เดินลงมาแล้ว เดินกลับบ้านพร้อมกัน <laughs> ทุกคนเลยเปียกเด้อเปียกมันยอดเด้อเนี่ย นู่นน้ำเต็ม